อันว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าข้อยและเจ้าผองเฒ่าชั่วชีวัน คันว่ายามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนเด้อหล่าเด้อ ให้มันเหลือแต่ก้างนางหล้าจั่งค่อยเล็มตั่วเพิ่นว่า
ครับผมเพิ่นว่าบ่ขายเมืองล่างบ่เห็นทางกองน้ำทางพี่น้องมีแต่ขังกองไว้ป่าที่ดินโดดตายอ๋อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับหอยโตเด้อพี่น้องเด้อครับผมซ้ำกันกับตลาดนัดเลยมื้อนี้ขายคักแห้งอีหลีเอาเป็นว่าผู้ใดกำลังมองหาควายไปเลี้ยงห้ามพลาดเด็ดขาดเอาไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันหอยโตสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มีจักรายการครับมื้อนี้
มื้อนี้มีหกรายการครับพ่อเลี้ยง
มีหกรายการครับผมเอาเดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาเบิ่งรายการแรกเลยครับผม
ครับผม ครับผม
อ่ารายการแรกนี่เป็นสายไหนควายสายไหน
อ่าเป็นแม่ลูกครับสองรุ่นสามครับชุดนี้
อ๋อซื้อสองรุ่นสาม
แม่นครับ
แม่ลูกแสดงว่ามีลูกกินมาตัวหนึ่ง
แม่นครับลูกตัวแม่ครับ
ครับผมเอาไข่เบิ้งไข่เบิ้งแม่ก่อนก็ได้ก็ได้แม่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
แม่สูงร้อยสามสิบเก้าครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเก้าแล้วเป็นควายสายไหนผู้แม่แล้วนี่
แม่นี่เป็นสายเพชรอุดรครับ
แม่สายเพชรอุดรสูงร้อยสามสิบเก้ามีลูกติดมาตัวหนึ่งอยู่ในท้องทับกับผู้ใดไว้
แม่นี่ผสมกับเก้าเจริญครับผม
ครับผมวันที่นี้ราคาชุดนี้เขาเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ตี
แม่นครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมเมื่อกี้เราไปโคราชพี่น้องครับผมวันที่นี้มาขายเองถือล่มกองเก่าหลายเลยชุดสามหัวใจเนี่ยพี่น้องครับผม
แม่นครับ
มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียพร้อม
แม่นครับ ลูกสร้างอุดรครับพ่อเลี้ยง
ลูกสร้างอุดรเอกสารครบ
แม่นครับนี่ครับลูก
เอาครับผมไปเบิ้งลูกก่อนมาสิลักหนีพี่น้องตอนนี้คือเด็กก้อยหลายหลายหมูแล้วหลายแล้วเดี๋ยวเราไปหาหมูแล้วอันนี้ลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ย
แม่นครับ อันนี้เป็นลูกของสร้างอุดรครับพ่อเลี้ยง
ลูกสร้างอุดรได้จักเดือนแล้วนี่
ลูกได้สี่เดือนครับ
ลูกได้สี่เดือนฟ้าลูกเก่งพี่น้องครับผม
แม่นครับ
อันนี้ขนาดเราบ่ทันได้อาบน้ำเด้เนี่ยพี่น้องนอนขี้ตมขึ้นมามุนโลกอยู่เนี่ย
ครับผม
เบิ้งข้อบ่นี่เบิ้งข้อพี่น้องเบิ้งหน้าเบิ้งตาได้ค่อยหน่อยตัวนี้โอ้เก่งครับผมลำชิ่งดีเล็บงามๆเนาะ
ครับ แม่นครับพ่อเลี้ยง
ครับผมโอ้หนาดีขนาดพี่น้อง
แม่กับผสมเก่าเจริญได้ยี่สิบสามวัน
แม่ผสมเขาจะเล่นไปยี่สิบสามมื้อ
ผ่านรอบแล้วครับ
สะอ่อนตะราคาพ่อแม่ยังดอกผู้แม่ก็ยาวยาวพี่น้องครับผมสายเพชรอุดร
ครับอันนี้ก็มีคลิปผสมให้เบิ่งครับเพราะว่าซื้อซื้อจากคอเพิ่นมาเพิ่นส่งคลิปให้พร้อมครับ
โอ้ ครับผมรับประกันทุกอย่างได้ตัวนี้กันว่าจังซั่น
แม่นครับก่อนก่อนเพิ่นผสมเพิ่นก็ตรวจภายในให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ บอกง่ายๆคือโอกาสติดติดติดมากเลย
แม่นครับพ่อเลี้ยง
เพราะว่ามีขันไม่ชีพขันตรวจท้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมตรวจภายในก่อนก่อนผสมเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ครับผมควายน้อยตัวนี้ได้สี่เดือนกว่าพี่น้องครับผมเป็นลูกเก่าเจริญอยู่ในท้องท้องครับ
ครับผม แม่นครับ แม่ผสมกับไอ้ไอ้ลูกเก้าไอ้ลูกสร้างอุดรแม่ผสมเก้าเจริญครับ
อ๋อลูกตัวนี้เป็นลูกสร้างอุดรตัวเมียครับอยู่ในท้องยังเป็นเก่าเจริญอ่ะ
แม่นครับ แม่นครับพ่อเลี้ยง
ครับผมที่นี่มาเบิ่งลำชิงของแม่พี่น้องครับผมควายตัวนี้ขันอ้วนมาสิเป็นตะเบิ่งแห้ง
แม่นครับ
เพราะว่าลำชิงเราได้ครับผมแข้งขาได้เล็บก็งามพี่น้องครับผมความสูงที่รับประกันไว้คือร้อยสามสิบเก้า
แม่นครับพ่อเลี้ยง
โอ้ยพี่น้องครับผมเราได้ลูกมาจากตัวหรอไอ้ต้นเนี่ย
ลูกตัวแรกครับตัวสองพร้อมไปเลยล่ะครับผม
โอ้ได้สดอยู่ตัวสันเนาะ
แม่นครับได้สดครับ
โอ้ได้สดพี่น้องครับผมลูกงามลูกเก่งให้พี่น้องเบิ้งลูกเด้อขนาดอายุสี่เดือนเบิ้งขายาวยาวค่อยหน่อยตัวนี้ขายาวแห้งอีหลี
แม่นครับ
โอ้เป็นตาซื้อราคานี่แล้วครับสามหมื่นเก้าเอ่อสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับพ่อเลี้ยง
แม่พี่น้อง
ต่อรองได้นะครับพ่อเลี้ยงแล้วก็ส่งฟรีครับหนึ่ง
ครับ โซฟี่จากกิโลครับไปตัว
หนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ
ครับผมขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสองเก้าหนึ่งสองสองเจ็ดเจ็ดสองครับผม
ครับผมเอาพี่น้องอันนี้คือช่องทางการติดต่อนะพี่น้องเด้อบัดที่นี่เบิ้งเบิ้งน้ำขี้แม่น่ะเบิ้งด้านท้ายเพราะเบิ้งด้านหน้าบัดนี้เอาให้เบิ้งด้านท้ายก่อนก็ได้น้อยนึงครับผม
ครับ
ครับผมไทยถือว่าโอเคพี่น้องครับผมผ่านแต่ว่าขันละอ้วนมากในสิเต็มแม่งสิเป็นตะเบิง
แม่นครับหางยะ
นะครับเรียบงามลำคิงแล้วดี
ครับหางก็ยาวดีครับ
ครับ เง่าแม่ความเง่าของของลำโตแม่เง่าเง่าเอาก่อนที่นี่ดึงหนามาให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะครับผมควายตัวนี้เบิ่งหนาเป็นยังไงพี่น้องครับผมโอ้หนาเราก็สวยเนี่ยห้อยต้น
แม่นครับเขา
หนางามกว่าพี่น้อง
เขาเปิดดีขึ้นอย่างไรครับ
โอ้ใส่ได้เลยพี่น้องครับผมเอิกบักพร้าวกาย่านแข้งขาดีเล็บงามพี่น้องหนาเชิดดีหนาเง่าพี่น้องครับผมควายแบบนี้หนาซื้อพี่น้องครับผมราคามันมันเป็นแต่ซื้อตั้งแต่เรื่องราคาเนี่ยแหละ
แม่นครับ
เพราะว่าได้ยินว่าราคาสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยดิเป็นชุดซื้อสองรุ่นสามนี่ครับผม
แม่นครับ
ถือว่าคุ้มมากๆเลยพี่น้องครับผมโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม
ครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมควายตัวนี้ทายืนเล่าสูงสูงเล่าเชือดดีขนาดเลย
ครับ สูงร้อยสี่สิบสี่ครับพ่อเลี้ยง
โอ้สูงร้อยสี่สิบสี่
ครับแม่ลูกแม่ครับ ลูกแรกได้ครับพ่อเลี้ยง
อุ้ยครับผมราคาว่าไว้หลายปานไหนนี่
ราคานี่สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพันควายลูกแรก
แม่นครับ
ลูกได้จักเดือนครับ
ลูกได้ยี่สิบแปดวันครับ ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเป็นตัวแม่พร้อมเตะ
แม่นครับ
ลูกเบิ่มพันล้านผู้แม่สูงร้อยสี่สิบสี่พี่น้องรับจริงแล้วดีแต่ว่าไอ้เราเขาเป็นควายสายไหนที่ออกสี
ครับ สายปานสุรินทร์ครับพ่อเลี้ยง
สายป่านสุรินทร์
ครับ
โอ้ครับ
เพิ่นนอนน้ำมันบ่สะอาดซื่อๆได้ครับ ก็เลยเป็นสีสนิม แต่ว่าอัตลักษณ์มาครบเบิดเลยครับ
ครับเพราะว่าขันว่าง่ายๆคือสายป่านสุรินทร์นี่สิออกอัตลักษณ์ล่างๆพี่น้องครับผม
แม่นครับ
แต่ว่าอันนี้ลักษณะนี่อาจจะนอนน้ำพอดี
แม่นครับ
ครับผมถ้าพี่น้องเอาไปนอนน้ำจากอาทิตย์หนึ่งนี่สีเปลี่ยนแน่แน่นอน
แม่นครับ
เอาเบิ่งลำชิงแล้วเพราะว่าความสูงเราได้
แม่นครับ
นะครับผมราคาเปิดไว้คือสี่หมื่นเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพันเอาไปที่นี่เบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวจะให้เบิ่งลูกพี่น้องครับผมลูกมันมักไปเรียนทางอื่นเอาเบิ่งหน้าเขาก็เปิดดีหน้ายาวดี
แม่นครับหน้ายาวดีเขาเขาเพิ่งเลยหู
ได้สูง ครับผมเขาเขาบอกยังไงซะเราบ่ได้เป็นสายเขาก็เลย
บ่ครับ
ครับผมลูกรักหนีแล้วพี่น้องครับผมเดี๋ยวยามนั้นจังสิให้เบิ่งลูกเบิ่งแม่ก่อนผู้แม่ก็โอ้ยคักพี่น้องครับเราก็ห่วงลูกเนาะลูกก็เป็นลูกโสถิ่มพ่อแม่ตัวนี้มีแต่ไปอย่างเดียว
แม่นครับ ไปอย่างเดียวติดหมู่
เอาเดี๋ยวกำลังมาได้พี่น้องได้สิให้เบิ่งลูกก่อนก็ได้เอามันสิลักหนีมันสิยากผู้แม่ป้าทายืนพี่น้องคักขนาดเลยสูงคักเอาลูกมาแล้วนี่นี่ลูกสาวน้อยขี่มึนใหญ่นี่พี่น้องครับผมเด็กน้อยอนุบาลนี่มีแต่ไปอย่างเดียวพุ่นน่ะ
ลูกตัวดีดีนะครับพ่อเลี้ยงมักหยอกคือหยังนี่
ลูกนี่เสือว่าได้พี่น้องครับเรามีหมูหลายเราสิไปหาสมูแต่ว่าผู้แม่นี่ก็หางลามดีเนาะ
หางล่ามดีครับ
เงาหางใหญ่หางลามดีดีพี่น้องครับผมพุ่นน่ะลำคิงแม่ทายงทายางได้ได้สูงควายตัวนี้ได้สูงได้สดเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าถุงน่องมีเบิดได้ครับ แต่ว่าหั้งมันเป็นสีน้ำมันเป็น
ครับ มันเป็นเป็นน้ำน้ำเนาะจอดเนาะ
แม่นครับมันก็เลยเป็นสีสนิมครับ
ครับมันออกเป็นสีแดงๆเนาะแต่ว่าความงามคอขาเราใหญ่แหมเราสิเสื้อสายดีอยู่เด้ผมว่านี่เนาะ
แม่นครับ ครับ แล้วควายมันก็ตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
อืม
แต่ว่าถึงว่าคันเลี้ยงอะมีพี่น้องเอาไปเติมเนื้อหนังใส่เอาครับพ่อเลี้ยง
ครับ
อันนี้หาโค้งมาให้แล้วครับ
ครับโอ้คันอันใดอ้วนมาให้สิเป็นตะเบิงได้หอยต้นยัง
แม่นครับแล้วก็อันนี้คือเพิ่งลูกแรก
คร สูงก็ได้
ส่วนส่วนสูงนี่ต้องแปะแปะร้อยห้าสิบได้แน่นอนเลยครับ
ครับลูกแรกสูงหน่อยสี่สิบสี่นี่บ่ธรรมดาพี่น้องเราตกน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมเราก็เป็นควายสายป่านสุรินทร์มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียลูกนี่เป็นลูกของ
แมนครับ เบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านพี่น้อง ครับผมอันนี้อันนี้ลูกลูกได้จักเดือนครับไอ้ต้นเนี่ย
ลูกได้ยี่สิบแปดมือครับพ่อเลี้ยง
ลูกได้ยี่สิบแปดมื้อพี่น้องครับผมเป็นลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ย
ลูกเบิ่มพันล้านครับผม
เบิ่มพันล้านพี่น้องคอขาบอกไงเพิ่นคิ้วเราคือจังคนเอาดินสอมาเขียนไว้นี่แหละพี่น้องก้อยน้อยตัวนี้ก็เลย
แมนครับ
โอ้เก่งอยู่เด้เบิ่งคอขาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น
ครับแล้วกับ
หน้าเบิ่งตาเรา
น้ำไต้กับมีนะครับมีลึง
ครับผม
อนาคตนี่ร้อยห้าสิบน่าจะได้อยู่ได้ครับ
งามเด้ก้อยน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งมากเลยพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วพุ่นอ่ะเดี๋ยวสิไปหาหมู่ละอ่ะโอเคครับผมให้เราไปหาเรียนน้ำหมู่ซะผู้ใดกำลังมองหาควายร้อยใหญ่ๆพี่น้องเอาไปเติมเอง
แมนครับ ครับผม
เอาไปเติมเองควายตัวนี้น่าซื้อมาก
แมนครับ
คันปกติคันอ้วนมากราคาบ่แม่นราคานี่เด้หอยตัว
บอครับพ่อเลี้ยง
เนาะครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้ครับผมผู้ใดสนใจให้โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม
ครับผม ครับ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งป๊าดมันใหญ่แห้งอวบแห้งเถอะ
นาบักคักครับพ่อเลี้ยง
หนาครับเลยแล้วเป็นควายสายใดครับเนี่ย
อันนี้สายเพชรอุดรขนานแท้เลยครับ
โอ้สถานะท้องหรือบ่ท้องครับ
อันนี้ท้องได้หกเดือนครับพ่อเลี้ยง
ท้องหกเดือน สูงหลายปานใดครับผมเนี่ย
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
สี่สิบบอกว่า
แมนครับ
ท้องได้หกเดือนท้องกับผู้ใดครับ
ท้องกับเบิ่มพันล้านครับตัวนี้
ครับราคาเขาว่าไว้หลายปานใดเนี่ย
หกหมื่นเก้าพันบาทครับพ่อเลี้ยง
หกหมื่นเก้าพัน
แมนครับ
พี่น้องราคาเราเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันควายตัวนี้ใหญ่ไปพี่น้องมาเห็นตัวแท้เด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับ
ซ้ำสร้างอีดีเลย
ควายได้ลูกตัวที่สองในท้องครับพ่อเลี้ยง
โอ้ยังได้สดอยู่ตัวนั้นน่ะ
แมนครับ
ใจครับอีดีพี่น้องครับผมพอดีผู้เพ่ง <laughs> มันสะอ่อนแห้งแต่หลังไปเล็บเสบเลย
แมนครับ
ท้องได้หกเดือนลำคิงเล่าความยาวได้ความหนาได้พี่น้องไม่ต้องสืบเลย
แมนครับ ครับ
ครับ
ลูกลูกเพื่อนนี่ลูกตัวก้อนตัวผู้หนึ่งปี
ครับ
สูงได้ร้อยสี่สิบสามครับพ่อเลี้ยงเป็นควายทรงลูกครับ
ครับ โอ้ลำคิงเราดีแล้วหนาไหมครับต้นเนาะเอาเบื้องหนาเบื้องกัน
แมนครับ
ป๊าดพี่น้องเบื้องหน้าเขาเด้อพุ่นน่ะ
ครับ
โอ้ยกระดานเขาหนาเขาใหญ่แล้วเสื้อสายเราสีดีครับดูดิ
แมนครับ
คันบอกตามเกณฑ์เนี่ย
อันนี้เพิ่นว่าตัวนี้นี่เป็นลูกของไอ้หลานเพชรอุดรครับ
โอ้
แมนครับ
ถึงว่าพี่น้องเบื้องหน้าเขาเบื้องหน้าเบื้องตาเล่าแม่พี่น้องครับผมใหญ่เบิดทุกสัตว์ทุกส่วนควายตัวนี้เอาเอาพี่น้องเบื้องหน้าหน้าเขาเราก็มาหน้าเราก็มาเบื้องขาไล่ไปเบื้องเลยพี่น้องครับผมควายตัวนี้ใหญ่แห้งอีดีพุ่นน่ะเบื้องขายืนผู้จับก็สิบ่อยู่ <laughs> ควายโตดผู้จ้อยๆพี่น้องครับผมเบิ่งควายโตบักอ้วนบักแข้งนึง ครับผมเบิ่งเอือกบักข้าวเบิ่งลำคิงเล่านะครับผมลูกตัวที่สองมาทีครับ
แมนครับพ่อเลี้ยง
โอ้ยหน้าเขาไหมพี่น้องครับผมสะอ่อนครับแต่เนี้ยครับใหญ่แห้งอีหลีพุ่นน่ะ
ใหญ่ครับ
โอ้
กระดานคอบางใหญ่เลยครับพ่อเลี้ยง
พี่น้อง เรามีเสื้อสายดีขึ้นมาเนาะ
แมนครับ
ครับผมข้อกระหนาหลังกับปีเสียบเลย
แมนครับ
ขาเล็บก็งามเด้อหอยตัวเบิ่งเล็บเด้อพุ่นน่ะ
แมนครับ อันนี้เสื้อสายมาดีครับพ่อเลี้ยง
ครับ
กระสมราคาเพิ่นล่ะครับ
ครับผม
แมนครับ
สมราคาเพราะว่าเสื้อสายเขาดีพี่น้องครับผมพี่น้องเอาไปนี่บ่อายคนดอกพี่น้องควายใหญ่ๆแบบนี้เอาไปจูงเขาคอกนี่เต็มคอกปึ๊กๆเลยนี่เนาะ
แมนครับ บักใหญ่เพิ่นล่ะครับ
ใจแห้งอี
คันรถไปส่งนี่ต้องคันเดียวนะครับ <laughs> เต็ม
เอาตัวแจมไปนำบ่ได้เลยมันบ่
แมนครับติดแกมไปบ่ได้เลยครับ
อุ้ยคักขนาดพี่น้องครับผมปฏิทินเบื้องด้านท้ายรู้มาเนี่ยครับผมว่าไทยเป็นยังไงไทยอ่ะ ป๊าดพี่น้องครับควายใหญ่ครับอีหลี
ท้ายนี่บักนาวตัดพุ่นละครับ
หลังเปเรียบเสียบท้ายสวยท้ายงามมากเลยหอยตดเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมลำชิ่งดีท้องได้หกเดือนพี่น้องครับผมรับประกันท้องรับประกันตำหนิส่งฟรีจากกิโลครับ
แม่นครับ ตัวนี้นี่ส่งฟรีสองร้อยครับตัวนี้
ตัวนี้ส่งฟรีสองร้อยกิโล
แม่นครับ
ครับผมความสูงก็ได้ความใหญ่ก็ดีครับผม
แม่นครับ
หน้าเขาก็งามควายแบบนี้โดนๆจังพ่อเทือพี่น้องครับผมผู้ใดได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากเลยตัวนี้แต่ว่าเรื่องราคาก็ให้โทรมาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ แม่นครับพ่อเลี้ยง
ความงามตำหนิพ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ้งให้แล้วล่ะพี่น้องครับผมสบายใจรถ
ตำหนิบ่มีนะครับ
ประกันการซื้อขายให้พร้อม
แม่นครับมีเอกสารใบรับประกันใบซื้อขายให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผมพวกพี่น้องครับผมบัดนี้ตอนนี้พี่น้องครับผมโทรมาคุยแต่เรื่องราคาอย่างเดียวอย่างอื่นพ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ้งให้แล้วพี่น้องครับผมคักขนาดเด็ดขนาดเลยควายตัวนี้ครับผม
ครับ ครับมีบ่มีบุบ
ขายหนาปานนี้เนาะครับซ้ำกันกับรถถังใส่รถถังตัวนี้เพราะว่า
แม่นครับ คันคันแต่ก่อนนี่ บ่มีเงินสองแสนมาสิได้บายครับแบบนี้
แมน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 อยู่ครับเพราะว่าใหญ่แห้งอีนี้พี่น้องครับผมความสูงบัดที่นี่ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบนี่พี่น้องครับผมบัดที่นี่เราใหญ่แห้งมันก็เลยกลายเป็นมันเราอ้วนนะครับหมายถึงว่าเราหนา
แม่นครับ หนา
เราได้เสื้อสายนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นตะเบิงเป็นตะฟังราคาสมน้ำสมเนื้อเปิดไว้คือหกหมื่นเก้าพันมาสิครับ
ครับ ครับ
หกหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้รับประกันทองรับประกันตำหนิส่งฟรีสองร้อยกิโลเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม
แม่นครับ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมโอ้ทายืดแล้วงามงามควายตัวนี้แล้วเป็นควายสายใดมาต้นเนี่ย
ครับ อันนี้ก็เป็นสายพื้นบ้านท่านเดียวครับพ่อเลี้ยง
โอ้คืองามจ้ะ
ครับ เป็น
เบิ่งทายืดแล้วเชิดดีไหม
ครับเป็นควายสายเก่าพัฒนามาแล้วล่ะครับ
โอ้เป็นควายที่พัฒนามาแล้วความสูงแล้วสูงหลายปานใดครับเนี่ย
แม่นครับควายตัวนี้ สูงร้อยสามสิบหกครับผม
ครับมีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ลูกติดมาตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นลูกสาวของหยกมงคลครับ
ลูกสาวยกมงคล
แม่นครับ
ครับผมราคานี้บัดนี้
ราคาสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
แม่พี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แม่นครับลูกเพิ่งได้จะเข้าสองเดือนนะครับ
ราคา ลูกสิเขาสองเดือนแล้ว
แม่นครับ
แต่ว่าตอนนี้แม่ท้องว่างเนาะ
แม่ท้องว่างครับ
ครับผมแม่ท้องว่างลูกสิเขาสองเดือนแล้วพี่น้อง
ครับผม
ความงามเราได้เดี๋ยวแม่พี่น้องครับผมความยาวเราก็ดีครับผมเบิ่งทายืนทานี่ยาวยาว
ครับ อันนี้ควายเลี้ยงธรรมชาติเลยนะครับไปเอามาแต่เขื่อนอุบลรัตน์ไหมครับพ่อเลี้ยง
โอ้ครับ อืมเสื้อสายเขาว่าคันว่าเป็นสายพัฒนาบ้านเฮาแต่ว่าความงามมันเปิดเกินโตได้นี่เนาะ
แม่นครับ
มันเป็นควายที่พัฒนาแล้ว
ครับ
คันว่าจริงๆนี่ขาเล็บเราก็งามแม่งหอยต้น
แม่นครับเล็บอันนี้คือควายปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเลยครับ
โอ้เล็บงามงามพี่น้องครับผม
เล็บงามครับ
เล็บเหียนดีดีเล็บงามขนาดเลยขากับพวกน่ะใส่ถุงเท้าขาวพี่น้องครับผม
ครับ
หน้าเราก็เชิดราคาเป็นตะซื้อมากเขาเขาเบิ่งด้านหน้าพี่น้องครับผมเบิ่งลำคิงแล้วแล้ว
ครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งควายได้ลูกแรกนะครับตัวแรกเลยลูกตัวแรกเพิ่น
ความสูงสูงร้อยสามสิบหกคนเดี
แม่นครับ
คันเป็นควายลูกแรกสูงร้อยสามสิบหกนี่พ่อพี่น้องครับผมความสูงพี่น้องบ่ต้องสืบไปต่อได้แน่นอน
แม่นครับ
เอาบัดนี้เห็นเห็นลูกว่าพี่น้องเบิ่งหน้าใส่กันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าแม่กับหน้าลูก
<laughs>
โอ้ลูกสีเก่งอยู่เด้อหอยต้นเบิ่งดอกเขาเด้อบ่น่ะ
แม่นครับ ลูกนี่เป็นลูกของหยกมงคลในเอกสารครบครับ
โอ้เบิ่งเบิ่งดอกเขาลูกก็เก่งพี่น้องครับผมควายน้อยอายุสิเขาสองเดือนมาตีคือสองเดือนกว่าบ่
แม่นครับสองเดือนกว่าสิบเดือนกว่าสิเข้าสองเดือน
โอ้ดอกเขาบักใหญ่เลยแหมพูดอ่ะ
ครับ
โอ้ แต่ว่าเราสิตกน้ำเลี้ยงอยู่นี่เนาะ
แม่นครับพ่อเลี้ยง
ครับเทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องแต่ว่าควายตัวนี้เป็นตะซื้อคือเรื่องราคาสมน้ำสมเนี่ยเกินราคาพุ่นล่ะพี่น้องเว้าซื่อๆซะตอนนี้เราเอามาเฮ็ดเป็นชุดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนั่นล่ะพี่น้องครับผมคันผู้ใดซื้อควายน้ำหอยต้นให้รับประกันรถพี่น้องครับว่ารับประกันคือหมายถึงว่าเขาเจ้าก็ยังเงือดคนก็ยังเงือดอยู่ว่าเอาควายมาแต่ไสมาขายถูกแค่ว่าซั่นว่าครับผมพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบเด้อพี่น้องเด้อครับผมหม่องอื่นขายแพงๆนี่มีหม่องนี้ล่ะขายถูกคักนี่
ครับ แม่นครับ <chuckles> ครับ ครับเดี๋ยวนี้ราคาควายก็เริ่มตึงแล้วเด้อครับ ผู้ใด
อืม
หาซื้อไว้เดี๋ยวนี้
ครับ
ราคาเริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับ
ราคาเริ่มเริ่มเริ่มแข็งขึ้นแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับผมโอ้เป็นผลดีของเกษตรกรเด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาคันว่าราคาถึงแล้วเขาคือขายถึงแค่บัดนี้
แบบว่าเราบ่เน้นแบบว่า อั่น เก็บไว้แหมพ่อเลี้ยง
ครับ
ได้มาแบ่งปันพี่น้องได้ราคาก็ขายเลยครับผม
โอ้ครับผมได้กำไรนิดหน่อยร้อยขวดสองขวดเข้ากันแบ่งกันไปแล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งนี่เราลงหลายรอบ <laughs>
หลายๆครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายที่ว่าราคาถูกแล้วก็งามพร้อมแล้วก็รับประกันตำหนิพร้อมพี่น้อง
ครับ ครับ
ครับผมให้มองมาหาหอยโตนเด้อพี่น้องเด้อ
มีหลายนะครับ อยู่นี่มีสามฝูงแยกถ่ายซื่อๆเด้อครับพ่อเลี้ยง
ครับโอ้ยค่ะขนาดเอามาเบิ่งอยู่ในคอกอะไรเนาะ
แม่นครับ
ครับผมผู้ใดบ่แยบใจเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาลองซิมสมบักนาวสีหวานเบิ่งต้นต่างต้นมันได้สมต่างกันคือเขาเจ้าว่า
ครับ หางก็ยาวยาวเดะครับ หางพุ่มดีคือหยังนี่
ครับ หางพอเรียกผมเองสงสัยว่าเป็นควายสายพัฒนาแต่ว่าสายพัฒนามันคือไปหมดแล้วสิเนี่ย
แม่นครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตร
อืมพี่น้องเล็บผู้แม่ก็งามท้ายก็งามพี่น้องขาดแตะน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งพี่น้องไปเติมเต็มจังน้อยนี่เป็นตะซื้อเป็นตะเอาไปพัฒนาต่อพี่น้องควายแม่นี่เอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับ
ครับผม ครับ
เอาครับผมเบิ่งอีกรายการหนึ่งป้าดท่ายืนท่านี่แม่ครับต่อสูงหลายปานใดควายแม่นี่ครับ
ครับ ร้อยสี่สิบสองครับพ่อเลี้ยง
สูงร้อยสี่สิบสองอู้ลงเรางามมากเลย
ครับ ท้องที่สองครับ แปดเดือนแล้ว
ท้องแปดเดือนแล้ว
แม่นครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบสองท้องแปดเดือนแล้วเป็นควายสายไหนนี่
อ่า ตัวนี้นี่เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านเลยวะทีครับ
แม่นครับ
โอ้หัวโหนกหนาเง่าตาสวยแม่กระบี่จับตาราคาเปิดไปหลายไปเลยครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันครับ
แม่พี่น้องครับผมราคาสี่หมื่นห้าพันวันนี้ผมเองมาสอนแห้งแถพี่น้องครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องเอิกบักเผาเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่หนาซื้อมากเลยเพราะว่าหนึ่งคือหน้าเรางามแม่เราเป็นควายหน้าหวานเนาะ
แม่นครับ
ครับผมหัวโหนกหน้าหวานอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้อง
เชื่องนิสัยดีครับ
อืมเบื้องขายืน
ท้องกับดาวเหนือได้ครับพ่อเลี้ยง
ครับอืมครับผมงามมากๆเลยพี่น้องหน้าสวยเนาะ
แม่นครับ
ครับผมหน้าสวยหน้างามพี่น้องครับเป็นลูกเบิ่มพันล้านข้อกระหนาเอาเบิ่งรับคิงแล้วกระหนาท้องได้แปดเดือนมาทีครับ
แม่นครับพ่อเลี้ยง
รับประกันท้อง
ประกันท้องครับบ่ท้องนี่แถมฟรีเลยครับ เอาควายไปเลี้ยงฟรีๆเลย
ยกไข่ฟรีเลยครับ
<chuckles> แม่นครับ
คันว่าท้องก็สั่นว่าโอ้ถึงว่าท้องใหญ่มันดึงตัวนี่แม่
แม่นครับ
แม่ดึงท้องจนเอ็นจนนั่นแหละพี่น้องครับผมท้องได้แปดเดือนครับผู้ใดก่อนครับ
ดาวสยามครับ เอ้ยดาวเหนือ
ท้องครับดาว
ดาวเหนือครับ
ท้องครับดาวเหนือ
แม่นครับ
แม่พี่น้องครับผมควายแม่นี่แม่ครับผมเอาขัดท้องใหญ่ไปนี่เอาซื้อไปมันสิบ่เป็นแฝดซะติเหรอ
ยังว่าครับ
มีโอกาสลุ้นเด้เนาะ
อ้างบักคักเลยนะครับเดี๋ยวนี้
ครับผมเล็บก็งามพี่น้องลำคิงแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งดูอ่ะพี่น้องเบิ่งด้านท้ายดูพี่น้องครับผมว่าควายตัวนี้เป็นจังไดพี่น้องครับผมเพราะว่าเราใหญ่แห้งแม่พุ่นอ่ะโอ้ตัวพี่น้องหางกะลำขาเรางามเนาะขาขาวดี
แม่นครับ
ครับผมใส่ถุงเท้าขาวนะครับผมนี่กำไรขาขาทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมหนาซื้อมากครับตัวนี้ เห็นแตะเรื่องราคานี่พ่อเลี้ยงภูเม็งก็สะอ่อนเพราะว่าโครงสร้างเราดีเราใหญ่ตอนนี้ท้องดึงแข้งแล้วเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ท้องได้แปดเดือนวันนี้ครับ
แม่นครับ
ครับผมเบิ้งทายืนทานี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยงามครับอีหลีพี่น้องครับผมให้พี่น้องเข้ามาพัฒนาเอาไปพัฒนาต่อในนี่ควายตัวนี้ไหมครับเสื้อสายดีท้องใหญ่รับประกันท้องพี่น้องราคาเปิดไว้สี่หมื่นเท่าไรของให้ตัว
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันเลยพี่น้องมันสิหาใส่ได้ควายใหญ่ๆราคางามๆราคาดีๆแบบนี้สภาพไปทางไหนเขาเจ้าเขาว่าตะหอยโต๊ดหอยโต๊ดอยู่นี่แหละพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้รถนี่ครับผมอยากมาเบิ่งอยู่หน้าคอกกับเขามาเด้อพี่น้องเด้ออันใดภาพใดที่มันบ่ชัดเจน
แม่นครับทักไลน์ทักเฟซเข้ามาได้เลยครับ
ครับจังทักเฟซทักไลน์เขามาหาหอยโต๊ดอีกแค่นึงหรืออยากจะมาชมอยู่หน้าคอกก็จังกับจีเพจมา
ครับหรือว่าเบื้องหน้าคอกก็ได้ ครับ
ครับผมอยู่บ้าน
แก่นพยอม
ครับผมพี่พี่ฟาร์มเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมให้พี่น้องเข้ามาเลือกเอากระไรกันเบิ่งบ่เจ็บใจอันใดที่มันผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าความใหญ่คือเก่าเบิดค่อยตัวนี้ครับผม
แม่นครับ
หนางามเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้รายการสุดท้าย
แม่นครับพ่อเลี้ยง
งามลูกเก่ง
ครับผม
แล้วเป็นค่อยสายใดครับ
อันนี้สายเพชรอุดรครับพ่อเลี้ยง
สายเพชรอุดร
ครับกับลูกสาวทองสุก
ลูกสาวท้องสุก
ได้สามเดือน
ครับ
ครับแม่
ผู้แม่สูงหลายปานใดก่อน
แม่สูงร้อยสามหกครับแม่นี่พร้อมผสมเลยนะครับ
โอ้ยครับผมมันหนาแห้งแต่ราคาเอาว่าหลายปานใดครับ
ครับ ราคานี่สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามพัน
แม่นครับ
โอ้ยได้หนาไหมหอยตัวค่อยตัวนี้ไหม
แม่นครับ
ได้หนากับลูกกับงามไปขาเราขาใหญ่
ครับ
โอ้ขาใหญ่ไงพี่น้องค่อยแม่นี่ครับผม
หนางามงามครับ
ครับ ขนาดพ่ออาบน้ำยังพูดดีปานนี้เนาะ
แม่นครับ
<laughs> ส่วนอาบน้ำขันผิวแห้งสิเป็นตะเบิ้งแห้งได้หอยตัวนี่ค่อยตัวนี้
ครับ สีกำลังนี่ครับสีกำลังดี
ครับผม เราเราได้คือลำคิงเราเด้อพี่น้องเด้อให้สังเกตเบิ้งขาเบิ้งขากับเบิ้งข้อพี่น้องเบิ้งขาเบิ้งข้อเราให้พี่น้องมาเบิ้งด้านหน้าให้พี่น้องเบิ้งว่ามันสิรับกันซ้ำใดเอาลูกมาพอดีให้เบิ้งลูกลูกจะท้องสุก
แม่นครับลูกทองสุก
อ๋อพี่น้องครับตัวผู้หรือตัวเมียนี่
ลูกตัวแม่ครับพ่อเลี้ยง
เอาขนาดลูกตัวแม่ขายซ้ำนี่นึงตีแล้วนี่
แม่นครับสี่หมื่นสามพันบาทต่อรองได้
สี่หมื่นสามพันนึงตีลูกตัวแม่ก็เลย
ครับผม
แม่พี่น้องลูกตัวแม่ขาบักใหญ่ไทยกลมอูดลูดอยู่พี่น้องไทยแม่กับไทยลูกโอ้ยครับผู้ไทยแม่
กินหญ้าเก่งๆครับ
ครับผู้ไทยไทยแม่กับไทยลูกคักขนาดพี่น้องเบิ้งรับคิงแม่ด้วยบ่น่ะบ่น่ะพ่อกันหนาพี่น้องเขานี่แล้วเขาอุบัติใหญ่ผู้นี้พี่น้อง
ครับ แม่นครับ
ครับผมเอามาเบิ้งด้านหน้าด้านหน้านะไอพี่น้องเขาเบิ้งหน้างามๆเหมือนกันนะ โอ้ยอันนี้ควายเขาแบบนี้แหละเขาเจ้ากำลังหานี่เขาจะเอาไปแต่งรูปแต่งภาพเพจ
แม่นครับ
เอ ไอ พี่น้อง
<laughs>
บักงามคักเด้พี่น้องครับผมโอ้หน้าซื่อมากเลยขากระใหญ่หน้ากระยาวเราได้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
แม่นครับ ได้ลูกตัวที่สองครับพ่อเลี้ยง
เอา ความสดลูกตัวที่สองที่ในท้องสิครับเนี่ย
ไอ้ลูกตัวที่สองยืนอยู่เนี่ยนะครับ
เอานั่นลูกตัวที่สองลูกตัวที่สามสิไป
แม่นครับ
โอ้พี่น้องยังยังได้สดอยู่นี่นี่เนาะคันว่าลูกตัวที่สามนี่พี่น้องครับผมเพราะว่าเพิ่งได้ลูกมาสองตัว
แม่นครับ
ตัวที่สามเอาไปว่าพี่น้องจังไปหาพอดีๆทับเอาเนาะ
แม่นครับ
ครับผมเก่งเก่งคือว่าเก่งเพราะว่าทรงเป็นควายทรงลูกอีกตัวหนึ่งเล็บก็งาม
แม่นครับ
ขาก็ซ้อนขาไหม
ครับขาใหญ่
ขาแม่นี่ขาใหญ่แห้ง ครับผมขาบักใหญ่เลยหนาแล้วสวยหน้าหน้าสวยสวยพี่น้องครับหน้าแบบนี้ มันรับกันเอาง่ายๆคือหน้าหน้ารับกันกับเขานะครับผมเป็นลักษณะเขาเปิดดีก็ฝากพี่น้องไว้ราคานี่หาไซบ่ได้ดอกพี่น้องครับผมไปตลาดนัดสามเที่ยก็บ่พอครับผมกันราคานี่ครับผม
แม่นครับ
จนเขาเจ้าเงินนั่นละเดี๋ยวนี้ไปทางไหนเมื่อเช้านี่พ่อเลี้ยงภูเม็งกลับไปเขาเจ้าก็ถามอยู่ว่าต้นไปได้ควายจังได๋ขายขายถือคักถือแน่แต่พี่น้องครับผมเอาเป็นว่าก็เป็นโอกาสทองของพี่น้องเขาเด้อครับผมผู้ใดซื้อควายจากห้อยต้นไปราคานี่คือว่าจับต้องได้สบายมากเลย
ครับผม ครับผม
ผมเอาห้อยต้นมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเขา
ครับกราบฝากพ่อพี่น้องครับ ติดตามครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งครับช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งครับ
ครับ ครับ
ได้ล้อคลิปควายราคาถึกๆเบาๆครับจากเขาครับผม
ครับผม
ครับการรับประกันการรับประกันมีใบซื้อขายใบรับประกันครับประกันท้องประกันตำหนิสากลครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็มีอยู่ของรายการครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมกับทักเฟซทักไลน์มาได้ครับหรือเบิ่งบ่จุใจมาเบิ่งหน้าคอกได้เลยครับผมจับ
ครับผม ครับ ครับผม
จี พี เอส มาเลยครับ พี พี ฟาร์มขอนแก่น
ครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้ทีมงานของผลิตผมขอขอบคุณตัวทีมาแบ่งควายงามให้พี่ให้น้องราคาที่ว่าสามารถจับต้องได้ทุกรายการขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผมกับฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยได้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายหอยตัวตัวใดครับผมก็ให้ทักเฟซทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ครับผมราคาถือว่าจับต้องได้ทุกรายการคือใครนี่พ่อเลี้ยงภูเม็งกล้าการันตีนะครับผมว่าถือครับสามารถต่อรองกันได้นะครับผมเอาไปเป็นของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามกันคือเก่าแล้วพี่น้องครับผมให้กำลังใจกันไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อสิหาควายงามๆราคาถูกๆจากหอยตัวมาให้พี่ให้น้องเฮาอยู่ตลอดนี่แหละเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม